สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 25 ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 เซลตาบิโกเฉือนชนะโอซาซูน่า 1-0 คืนวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 อาลาเบสแพ้เอสปันยอน 0-1 ราโยบาเยกาโนแพ้บียาเรอัล 0-1 บาเลนเซียแพ้แอตเลติโกมาดริด 0-3 ลาสพามาสแพ้บาร์เซโลนา 0-2 คืนวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 แอตเลติกบิลเบาถล่มชนะเรอัลบายาโดลิด 7-1 เรอัลมาดริดชนะจิโรนา 2-0 เคตาเฟ่แพ้เบติส 1-2 เรอัลโซเซดาชนะเลกาเนส 3-0 คืนวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เซบียาเสมอมายอร์กา 1-1 จากนั้นไปดูกันที่ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 25 ค่ะ ทุกทีมลงแข่ง 25 นัดเท่ากันหมดนะคะ ส่วนจ่าฝูงนั้นเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาที่ลงแข่ง 25 นัด ชนะ 17 เสมอ 3 แพ้ 5 มี 54 แต้มค่ะ ซึ่งก็เท่ากันกับอันดับที่ 2 คือเรอัลมาดริดแต่ผลต่างประตูได้เสียบาร์เซโลนาทำได้ดีกว่านะคะ อันดับ 3 แอตเลติโกมาดริด 25 นัด ชนะ 15 เสมอ 8 แพ้ 2 มี 53 แต้ม อันดับที่ 4 แอตเลติกบิลเบา 25 นัด ชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 3 มี 48 แต้มค่ะ อันดับที่ 5 บียาเรอัลนะคะ 25 นัด มี 44 แต้ม อันดับ 6 ราโยบาเยกาโน 25 นัด มี 35 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับ 7 คือเรอัลเบติส และอันดับที่ 8 คือเรอัลมายอร์กา อันดับที่ 9 เรอัลโซเซดาดค่ะ มี 34 แต้ม อันดับ 10 เซลตาบีโกมี 32 แต้มนะคะ ซึ่งเท่ากันกับอันดับ 11 เซบียาและอันดับ 12 คือโอซาซูนาอันดับ 13 จิโรนามี 31 แต้ม อันดับ 14 เคตาเฟ่ 30 แต้ม อันดับ 15 เอสปันยอนมี 27 แต้ม อันดับ 16 เลกาเนสมี 24 แต้มค่ะ อันดับ 17 ได้แก่ลาสพามาสมี 23 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 18 คือบาเลนเซีย อันดับ 19 อาลาเบส 22 แต้ม และอันดับที่ 20 คือบายาโดลิดมี 15 แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 25 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาร์เซโลนายิงไป 20 ประตู คิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริดยิงไป 17 ประตู ราฟินยาจากบาร์เซโลนายิงไป 13 ประตู เท่ากันกับโอยันซันเซตจากแอตเลติกบิลเบาและอันเต้บูดิเมียจากโอซาซูนาโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 26 คืนวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เรอัลบายาโดลิดพบกับลาสพามาสในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 จิโรนาพบเซลตาบิโกในเวลา 20 นาฬิกา ราโยบาเยกาโนพบกับเซบียาในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที บาร์เซโลนาพบกับเรอัลโซเซดาดในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที แอตเลติโกมาดริดพบแอตเลติกบิลเบาในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 เลกาเนสพบเคตาเฟ่ในเวลา 20 นาฬิกา เบติสพบเรอัลมาดริดในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาที มายอร์กาพบอาลาเบสในเวลา 24 นาฬิกา 30 นาที และโอซาซูนาพบบาเลนเซียในเวลา 3 นาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 เบียเรอัลพบเอสปันยอนในเวลา 3 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ